สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
อันว่าด้วยเรื่องของพ่อค้าแซบในตำนานเนี่ยนะคะก็จะมีพ่อค้าอยู่หลายๆคนที่เรามักจะพูดถึงอยู่บ่อยๆนะคะร้านนี้ก็จะเป็นร้านหนึ่งซึ่งเป็นพ่อค้าแซบในตำนานที่เรียกว่าโดดเด่นในสายกตัญญูกตเวที
ค่ะ ค่ะ <laughs> เรียกเรียกว่าทางโรงเรียนนี่เรียกไปรับใบประกาศเลยอืม
ถูกต้องหลายครั้งมาต้องตีต้องทะเลาะกับทางเจ้าของและภรรยา
เพราะ
เพราะนางไม่ยอมให้เราจ่ายเงินร้านที่ว่าก็คือ Ristr8to
ค่ะ
ฉันยังออกเสียงถูกอยู่ไหมต๋อง Ristr8
อ้าวแล้วเขาพูดว่าอ้าวแล้วเขาบอกว่ายังไง Ristretto
เปลี่ยนเป็นชื่อโอยไหม
เออร้านกาแฟโอย
น่าจะจำตะต่องกันได้เนาะเออนะคะหลังจากแบบ
อ่า
on air ร้านนี้ไปเนี่ยคนก็อุ้ยมาเยี่ยมชมกันจนทุกวันนี้นะก็จะเป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่อีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะ
อ่า จะมาสร้างแลนด์มาร์กกันที่นี่
ก็เลยต้องมีการขยับขยายสาขา
ค่ะ
แล้วก็ฉันก็มาเช็คบ่อยๆอ่ะนะฉันก็พบว่าอุ๊ยล่าสุดนี่มีน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์อ๋อ
อืม เออ ที่นางคายตะขาบไว้ให้
<laughs> ใช่น่ามาคุยด้วยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพ่อค้าแซบอีกคนหนึ่งของ
อืม ค่ะ ค่ะ
Ristretto
ถูก
ครับ
เฮ้ย
คนนี้เหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตายน่าดูจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ทรงครับ
สง
ทรงเหรอแล้วเรามาทำงานที่ร้านนี้ได้ไงอ่ะ
ก็มาสมัครฮะ
เหรอ
กรอก กรอกใบสมัครเสร็จแล้วก็
รู้เรื่องเลยเขาทำงานเขาต้องสมัครงานใครเขาจะเดินมาแล้วเขาจะรับเลยถูกไหมเออนี่ไง
เออ ใช่ไหม
มึงไงกูโทรไปบอกว่ามาทำกับกูไหมเนี่ยมึงไม่ได้สมัครเลยก็ตำแหน่งว่างทำปะมึงยังไม่ได้สมัคร
เออจริงด้วยว่ะเออ
หรอไม่ไม่ทำไมถึงมาสมัครร้านนี้ทำไมไม่ไปสมัครอาดิแดดฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างงี้
อืม
เคยบอกพี่แยมตั้งแต่ตอนเรียนแล้วครับว่าเออเนี่ยถ้าผมจบมาผมจะมาสมัครนะใช่ครับ
อ๋อเหรอ เหรอ
ไม่แคร์ว่าจบคณะอะไรด้วย
ไม่แคร์ครับก็เราอยากจะลองทำดูอย่างเงี้ย
เหรอแล้วทรงแล้วทรงจบคณะอะไรมาฮะ
นิเทศศาสตร์ครับ
ของที่ไหนอะ
อืม
พายัพครับผม
พายาปอันนี้ก็พายัพ
อะไรจ๊ะ
พาย่อยยับอยู่กับใครแล้วเขาก็เจ๊งไปหมดเลย ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกนี่คือเราเราตั้งใจเข้ามาทำงานที่นี่ในตำแหน่งอะไร
บาริสต้าครับ
เหรอ
บาริสต้า
แต่ว่าเรามีพื้นฐานหรือความรู้มาก่อนนะ
ศูนย์ครับไม่มีเลยใช่ครับ
เหรอก็คือมาให้พี่ๆที่ร้านเขาสอนอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับให้อาจารย์แต่ละคนสอน
เหรอ เหรอ
อืมอืมแล้วเขาสอนยังไงบ้างการเป็นบาริสต้า
เออเออ
หลอนยังไงบ้างก็เริ่มตั้งแต่การดูแก้วครับใช่ครับ
อย่าพูดอะไรแบบต่องมาเยอะนะฉันเขียนย่อยเอง พูดอะไรแบบง่ายๆเออเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แหละ ให้ให้มาดูตัวอย่างว่าการพูดที่เข้าใจง่ายๆคือแบบนี้
มาดูแก้วเหรอ
ครับผม
ดูแก้วเหรอ
คือยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยครับเขาก็ให้ผมนั่งดูนั่งดูใช่ไหมครับว่าแก้วมันแตกต่างกันยังไงแก้วแต่ละชนิดเนี่ยจะทำให้ได้รสชาติกาแฟไม่เหมือนกันครับอย่างตัว
ว่า
อ่ะ
นี้เนี่ยถ้าเกิดเทกาแฟที่เหมือนกันตัวนี้จะได้รสชาติกาแฟที่เข้มกว่าครับ
เออ
อืม
ตัวนี้จะได้ที่อ่อนกว่า
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าปากปากแก้วเนี่ยกว้างกว่าทำให้อโรมาข้างบนที่เป็นกลิ่นของกาแฟทั้งหมดนะครับมันกระจายตัวมากกว่าครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไม่
คราวที่แล้วไม่เห็นพูดได้น่าสนใจขนาดนี้เลย
ไม่
ไม่งั้นฉันก็ตั้งใจฟังไปนานแล้วไหมล่ะ
เอาเมื่อกี้บอกว่าทุกวันนี้ดูแลเรื่อง
เป็นกาแฟดริปครับ
กาแฟดริปเหรอ
อืมคืออะไร
ครับผมคือการทำกาแฟดำ
ค่ะ
ที่แบบไม่ต้องใช้เครื่องเอสเปรสโซ่ครับ
อืม
เป็นการที่ทำที่บ้านง่ายๆได้
อืมอืม
เหรอ
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะสาธิตไหม
สาธิตครับ
ค่ะ
จะเป็นสาธิตมมชก็ได้มันจะใกล้หน่อย แล้วเป็นคนพื้นเพเป็นคนเชียงใหม่ปะ
เอ่อพ่อเป็นคนกรุงเทพครับแม่เป็นคนเชียงใหม่
เหรอ
ค่ะแต่ว่าอยู่ที่นี่เหรอ
บ้านอยู่ที่นี่ครับ
เหรออยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่แถวช้างเผือกฮะ
เหรอมีห้องว่าง
มีครับห้องน้ำกับห้องครัว
โอ้ยดูอย่างกับรู้นะว่าชอบอยู่ในห้องน้ำแล้วก็แบบกินขี้ไคลแบบว่าช่วงหลับๆอ่ะถ้าไม่ทำความสะอาดฉันก็จะคลานแล้วก็ไปกินขี้ไคล
เออ ดูได้อย่างรู้ว่า ผีเป็นผีญี่ปุ่น บางทีก็ไม่ได้กินขี้ใครด้วยกินขี้ใครคืออะไรไม่รู้ว่าใครมาขี้ใหม่แล้ว
ใช่ กินขี้ไคลก็ได้
ขี้ใคร
เมล็ดที่เราจะใช้เป็นเมล็ดเอธิโอเปีย
เปลี่ยนเรื่องไปเลย
เออเออเออ
นะครับ
ไม่ไม่คุย
ใช่ครับ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องแยกกาแฟให้เป็นป่ะ
รู้เลยว่าเป็นกาแฟอะไร
เออเอออันนี้จากเอธิโอเปียอันนี้จากกัวเตมาลาอันนี้จากอะไรอย่างเงี้ยขาดไหมอะ
พอทำไปเรื่อยเราก็จะรู้ไปเองว่าเมล็ดตัวนี้คืออะไรครับ
เหรอ
อ่า
ด้วยจากสีจากน้ำมันที่มันออกมาหรือว่าจากกลิ่นครับ
อ๋อเหรอ
อืมเออเราก็ต้องมีประสาทสัมผัสพวกนี้ที่ดีการดูการดมอะไรอย่างนี้
เออเออ
มันจำจำเป็นนะครับ
อืม
นี่นะครับเป็นเมล็ดที่เราบดแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งบทไป
อ่า
นี่ครับนี่
อ่ะ ต้องอ่านด้วยเหรอฮะ
ข้อมูลเมล็ดใช่ครับ
แล้วเอาไปปิดไว้ทำไมอ่ะ
สี่ร้อยสี่สิบแปดบาทครับให้ดมฮะ
อืม
อ๋ออ๋อ อะไรวะ
สวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวนี้เหรอ
สวัสดีครับ
อ่าแล้วแกไปดมอันนั้นเหรอเอ้าตายละ
ส่วนประกอบนะครับที่สำคัญของกาแฟจริงๆแล้วมีอยู่สามส่วนครับก็มี body นะครับมี taste แล้วก็มี crema ครับ
อืม
body ก็คือเหมือนว่าสมมติ body ผมเนาะก็จะบางกว่า body ของพี่ใช่ก็คือผมผอม
เออ
กล้าพูดเนาะตาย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 
กว่าพี่ อะไรประมาณอย่างนี้ไงฮะใช่ครับก็
อ่าอืมอืม
คือความแน่นความแน่นแบบเออเออ
เหมือน ใช่ครับ ก็มาตรง taste นะครับ
เออ
taste ของกาแฟเนี่ยก็จะมีหลายอย่างมีทั้งเปรี้ยวขมหวานเหมือนหรือมันหรือแบบจะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยครับส่วน
อืม
crema ก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างบนกาแฟสมมุติเวลาใส่นมเนี่ยครับ crema จะเกาะอยู่ข้างบน ตัวนั้นจะเป็นกลิ่นของกาแฟครับ มันจะอยู่ตรงขอบขอบกาแฟครับที่มันจะเป็นสีทองทองนะฮะ
เห็นไหมนี่น่าเอ็นดูจังเลยอ่ะ ปกติฉันก็ว่าเธอก็หน้าตาน่ารักดีนะแต่พอเธออธิบายอะไรแล้วแบบว่าได้เรื่องได้ราวอย่างเงี้ย
อืม
มันยิ่งน่ารักขึ้นไปอีกอ่ะ
ดูดีขึ้นไปอีก
เอาไลน์ฉันไปด้วยสิแล้วเดี๋ยวคืนนี้แต่ทางนี้ทั้งนั้นตรงนี้เนี่ยสาขานี้นี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ข้างหลัง Ristretto เลยครับ
เป็นสาขาใหม่ใช่ไหม
ก็คือเดินเข้าซอยสามเข้ามา
ใช่ครับเดินเดินเข้าซอยสามมาเลยครับตรงมาเจอ สามแยกหรือว่าสี่แยกเล็กๆครับแล้วก็เลี้ยวขวาครับ
อืม
โอเค
ก็จะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือเลยครับ
อ่ะก็แวะมากินตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะน่าเอ็นดูมากนะคะและที่สำคัญมีแฟนผู้หญิงแล้วเพราะฉะนั้นจะได้ตัดปัญหาเรื่องว่าพ่อค้าเป็นเก้งอะไรไปอีกด้วยเนาะอ่ะดีครบมาตรฐาน เอฟ เอ็น เอ็น พ่อค้าแซ่บของเรานะคะต้องมอบนี่
ค่ะ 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 gift set นะคะจากแปรงสีฟันซิสเตมาให้นะคะ
นี่
ค่ะแปรงสีฟันซิสเตมานะคะขนแปรงพลังสปริงดิดได้ไม่เหมือนใครซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกนะคะ
นี่